กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านสำหรับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับในช่วงเวลาสายๆของวันพุธที่ยี่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซึ่งผมก็ยังมีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่าพ่อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับกับผมก็มีความคืบหน้าในโครงการประกันรายได้เกษตรกรปีที่สามสำหรับสินค้าเกษตรห้าชนิด และมาตรการคู่ขนานเงินช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวรายละ หนึ่งพัน บาทโครงการชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีชดเชยให้ตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทซึ่งล่าสุดนะครับจากการติดตามผลการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.เมื่อวันที่สิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมาจากการแถลงการหลังการประชุมนะครับทางกระทรวงพาณิชย์ก็ยังคงบ่มีการนำเข้าสู่ครม.เพื่ออนุมัติจ่ายเงินให้กับชาวนาได้ซึ่งล่าสุดทางรัฐบาลก็ได้มีการอนุมัติสี่โครงการเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้แก่การเติมเงินให้บัตรคนจนคนละห้าร้อยบาทเป็นระยะเวลาสองเดือน และเพิ่มเงินในโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามระยะที่สามอีกคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทซึ่งจากกรณีดังกล่าวนะครับก็มีพ่อพี่น้องชาวนาแสดงความคิดเห็นเข้ามาสอบถามเป็นจำนวนมากนะครับว่าโครงการประกันรายได้เกษตรกรปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า รวมถึงมาตรการคู่ขนานเงินช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวรายละ หนึ่งพัน บาททางรัฐบาลจะเริ่มจ่ายให้กับพี่น้องชาวนาได้มื้อใดซึ่งขณะนี้นะครับพี่น้องชาวนาของเฮาก็ได้รับความเดือดร้อนจากราคาข้าวตกต่ำและในหลายพื้นที่ก็ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยในหลายจังหวัดนะครับ และเงินของพี่น้องชาวนาติดขัดปัญหาตรงใดถึงยังบ่มีการนำเข้าสู่ครม.เพื่ออนุมัติจ่ายเงินให้กับชาวนาสักทีนะครับเดี๋ยวมื้อนี้เฮามาติดตามข่าวสารนี้ไปพร้อมๆกัน และก่อนที่จะไปรับฟังรายละเอียดนะครับก่อนอื่นทั้งช่องของเฮาก็ต้องขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับโดยการกดไลค์กดติดตามและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเอาไว้เพื่อทางช่องของเฮานะครับได้มีข่าวสารใหม่ๆพ่อพี่น้องก็จะได้บ่พลาดข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆที่พ่อแม่พี่น้องควรที่จะได้รับนะครับและหากพ่อพี่น้องนะครับมีข้อเสนอแนะฝากถึงทางรัฐบาลพ่อพี่น้องก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างกันได้เลยนะครับเว้าหลายใหญ่ห้างครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้เรามารับชมรับฟังข่าวสารดีๆกันได้เลยนะครับ โดยล่าสุดครับจากความคืบหน้าในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวประจำปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า หลังจากทางกระทรวงพาณิชย์ได้มีการประกาศจะเริ่มขอจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนานะครับในงวดแรกในวันที่สิบห้าตุลาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งขณะนี้ก็มีการล่วงเลยมาจนถึงวันที่ยี่สิบตุลาคมแล้วและในวันที่สิบเก้าที่ผ่านมาที่มีการประชุมครม.ทางกระทรวงพาณิชย์ก็ยังคงบ่มีการนำเข้าสู่ครม.เพื่ออนุมัติจ่ายเงินให้กับชาวนาใดซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่ามีพ่อพี่น้องชาวนาแสดงความคิดเห็นเข้ามาสอบถามเป็นจำนวนมากนะครับว่าทางรัฐบาลจะเริ่มขอจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาในมื้อใด โดยความคืบหน้าล่าสุดนะครับทางกระทรวงพาณิชย์กรมการค้าภายในกรมส่งเสริมการเกษตรและทางธนาคารธกสร่วมกันกับสี่หน่วยงานลงพื้นที่พบปะประชาชนแจ้งความคืบหน้าในโครงการประกันรายได้เกษตรกรและการเตรียมความพร้อมในการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรพืชห้าชนิดบ่ว่าจะเป็นข้าวปาล์มน้ำมันมันสำปะหลังยางพาราและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพื่อให้เกษตรกรจะได้บ่พลาดสิทธิ์รับเงินเพื่อความมั่นใจว่าพี่น้องเกษตรกรจะได้บ่มีการตกหล่นในการรับเงินในโครงการต่างๆซึ่งในรายละเอียดจะเป็นจังใดนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาเราฟังคลิปบางช่วงบางตอนที่ทางสี่หน่วยงานนะครับได้ร่วมมือกันเพื่อพบปะประชาชนในการเตรียมความพร้อมของโครงการประกันรายได้เกษตรกรปีที่สามนะครับประจำปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ
แจ้ง พี่น้องเพื่อทราบนะครับก็ขณะนี้ก็ทางท่านรัฐมนตรีช่วยก็เดินทางออกมาจากทางเชียงคานแล้วนะครับปฏิบัติภารกิจเสร็จสิ้นแล้วก็เดี๋ยวก็อีกสัก สัก สิบเอ็ดโมงครึ่งคงจะได้มาพบปะกับพี่น้องนะครับ แต่ก่อน หน้านั้นนะครับก็ผมยังเหลืออีกหนึ่งท่านนะครับ ชุดเขียวๆแบบนี้นะครับพระเอกของเรานะครับ นะครับ คนที่เป็นกระเป๋าเงินของรัฐบาลนะครับถ้าไม่มีนะครับเราก็ไม่มีกลไกนะครับที่จะ โอนเงินให้กับท่านนะครับ ดังนั้นเนี่ย คนสำคัญนะครับบุคคลสำคัญนะครับผมก็เลยต้องเอาไว้คนสุดท้ายนะครับว่าการจ่ายเงินผ่านโครงการประกันรายได้หรือแม้แต่โครงการต่างๆนะครับที่ พี่น้องอาจจะอยากรับทราบเนี่ยหรืออยากจะทางประชาสัมพันธ์เนี่ยทางทางธกสประชาสัมพันธ์เนี่ยนะครับวันนี้นะครับเราได้รับเกียรตินะครับจาก ทางผอ.ฝ่ายนะครับสุภาสิทธิ์สุภวุฒินะครับจากส่วนกลางนะครับ ท่านจะได้มาชี้แจงนะครับเรื่องในเรื่องของ โครงการประกันรายได้นะครับว่าพี่น้องควรจะทำอย่างไรนะครับไม่ให้มันตกหล่นนะครับได้เงินเร็วได้เงินไวนะครับอย่างที่เมื่อกี้ทางท่านวิทยากรบอกนะครับว่าเราอยากให้ได้เงินไวจริงๆนะครับ คนที่ตกหล่นเราพยายามตามตลอดนะครับเรามีหนังสือมาถึงทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะครับขอให้ช่วยนะครับ หน่อยว่าพี่น้องคนใดยังตกหล่นอยู่ติดปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับก็ อยากจะให้ได้เงินนะครับอันนี้ ก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านผอ.สุภาสิทธิ์นะครับได้ชี้แจงหนึ่งเรื่องโครงการประกันรายได้ในเรื่องของการจ่ายเงินแล้วก็เรื่องมาตรการอื่นๆครับเรียนเชิญครับ
ขอบคุณท่านผอ.กฤษณานะครับ ก็ ขออนุญาตกราบเรียนท่านหัวหน้าส่วนราชการในภูมิภาคนะครับและก็สวัสดีพี่น้องเกษตรกร ทั้งที่เป็นเกษตรกรลูกค้าทั่วไปเป็นลูกค้าธกสด้วยนะครับ ผมสุภาสิทธิ์สุภวุฒินะครับขณะนี้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ ฝ่ายกิจการนโยบายรัฐของธกสนะครับก็ทำหน้าที่ประสานงานกับภาครัฐภาคเอกชน นะครับเพื่อเชื่อมโยงโครงการ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของสินเชื่อฝั่งของเงินฝาก แล้วก็ทำหน้าที่เป็นธนาคารของรัฐบาล นำนโยบายของรัฐบาลมาออกเป็นวิธีปฏิบัติเพื่อพัฒนาการประกอบอาชีพของพี่น้องเกษตรกรให้มีความอยู่ดีกินดียิ่งขึ้นนะครับ เดิมทีผมก็เคยมาเป็นผู้จัดการธกส.สาขาวังสะพุงนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เกือบเกือบจะยี่สิบปีมาละนะครับเพราะนั้นก็ได้เห็นการประกอบอาชีพของพี่น้องจังหวัดเลยนะครับ คนจังหวัดเลยเนี่ยดีครับขยันทำมาหากิน ขณะนั้นเนี่ย ปลูกข้าวโพดเยอะมาก นะครับปลูกข้าวโพดเยอะมากจำได้ว่าพันตองแปด แต่คนที่ร่ำรวยก็เป็นเจ้าของพันธุ์น่ะเนาะแต่พี่น้องเราก็ยังปลูกอยู่ตลอดนะครับ ในปีนั้นไม่มีโครงการประกันรายได้นะครับโครงการประกันรายได้เพิ่งเกิดเมื่อสองปีที่ผ่านมาและก็ปีนี้จะเป็นปีที่สามนะครับเพราะนั้นข้อดีของโครงการประกันรายได้ก็คือ เป็นเรื่องของการ รับประกันรายได้ที่คาดว่าพี่น้องเกษตรกรจะไม่เสียสิทธิ์ตรงนี้ นะครับซึ่งก็มีอยู่ห้าพืชนะครับในห้าพืชนี้นอกจากทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เป็น เป็นหลักให้กับโครงการแล้วนะครับก็มี กรมส่งเสริมการเกษตรมีการยางแห่งประเทศไทยมีธกส.แล้วก็มี พ่อค้าภาคเอกชนมีตัวแทนเกษตรกรเข้าไปนั่งคิดโครงการร่วมกันนะครับอย่างข้าวเนี่ยเราก็มีการกำหนดราคา ทุกสัปดาห์ เพื่อให้ซ้อนสอดคล้องกับ วันแจ้งเก็บเกี่ยวของพี่น้องเกษตรกร นะครับ หัวใจหลักของงานประกันรายได้ก็คือ นำราคาตลาด เปรียบเทียบกับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง หากราคาตลาดสูงกว่าราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงก็ไม่ต้องจ่าย แต่ถ้าราคาตลาดต่ำกว่าราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอันนั้นต้องจ่ายส่วนต่าง ข้าวจะจ่าย ทุกสัปดาห์นะครับที่เหลือนอกนั้นก็มีสิบห้าวันบ้างมีเดือนบ้างนะครับก็จะลดหลั่นกันไปนะครับเพราะนั้น สิ่งที่พวกเราพี่น้องเกษตรกรจะสอบถามมาก็คือ คนนั้นได้ทำไมฉันไม่ได้ครอบครัวนู้นได้ทำไมผมไม่ได้ นะครับข้อมูลที่ธกส.ได้รับเนี่ยจะมาจากท่านผอ.สำริดกรมส่งเสริมการเกษตร เพราะนั้นหัวใจสำคัญของข้อมูลนะครับหนึ่งต้องครบถ้วนต้องถูกต้อง นะครับ เราเป็นเกษตรกรเราเป็นคนไทยข้อมูลที่ดูที่ยึดเป็นหลักก็คือ เลขบัตรประชาชนสิบสามหลัก เวลาจะขึ้นไปขึ้นทะเบียนทบก ทบกใช่ไหมครับ ขึ้นทะเบียนเกษตรกรเนี่ยต้องตรวจดูนะครับ อย่าไปไว้วางใจท่านเกษตรตำบล ไม่ใช่ว่าท่านไม่ดีนะ ท่านเป็นคนดีที่ช่วยพวกเราเป็นร้อยเป็นพันคนในหมู่บ้านในตำบลนะท่านคิดดูว่าเกษตรตำบลหนึ่งท่านเนี่ยดูแลพี่น้องเกษตรกรกี่คนกี่ครัวเรือนมันต้องมีผิดพลาดบ้างเพราะนั้นเมื่อท่านลงให้เราแล้วเราต้องตรวจดูว่าเลขสิบสามหลักครบถ้วนไหมถูกต้องไหม ชื่อสกุลถูกต้องไหมที่อยู่พื้นที่การผลิต วันแจ้งการเก็บเกี่ยวครบถ้วนถูกต้องไหมนะครับเมื่อครบถ้วนถูกต้องแล้วเราจึงเดินออกมาแล้วก็จะมีการยืนยันข้อมูลอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับเพราะนั้นนี่คือเนื้อหาที่ธกส.จะนำมาโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับเราเป็นธนาคารนะครับหน้าที่ของเราคือต้องดูแลผลประโยชน์ของเจ้าของบัญชีนะครับเพราะนั้นถ้าบัญชีผิดบัญชีไม่ถูกต้องมันโอนไม่ได้ นะครับข้อมูลพื้นที่ซ้ำแปลงซึ่งเนื้อหาของโครงการประกันรายได้ห้ามซ้ำแปลงเป็นอันขาด แปลงกอไก่นายกอได้ไปแล้วจะเอาแปลงกอไก่มาโอนเงินประกันรายได้ให้นายขออันนี้ทำไม่ได้ นะครับเพราะนั้นต้องดูให้ชัดเจนนะครับ สำหรับธกส.นะครับเรามีขั้นตอนการโอนเงินอยู่ห้าขั้นตอนนะครับตัวแรกก็คือรับข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรจากกรมส่งเสริมการเกษตรซึ่งผมได้นำเรียนไปแล้วตะกี้เบื้องต้นนะครับแล้วก็พอได้ข้อมูลมาแล้วเราก็มาประมวลผลข้อมูลนะครับว่าพื้นที่การผลิตปริมาณการผลิตจากการคำนวณหาเลขที่บัญชีเงินฝากธกส.ไอ้ตัวเลขที่บัญชีเงินฝากธกส.เนี่ยต้องเป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ ของผู้เข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะครับของสามีของใครก็ไม่ได้ นะครับ แล้วก็จะต้องเป็นบัญชีเดี่ยวๆของตัวเองไม่ใช่บัญชีร่วม เพื่อเด็กชายกอลูกฉันเพื่อนายงอพี่ชายฉันไม่ใช่ ต้องเป็นของตัวเองเท่านั้น นะครับเพราะนั้น บางคนก็มีบัญชีทวีสินก็แจ้งเลขทวีสินมาอันนั้นก็ไม่ใช่ นะครับเพราะนั้นให้ดูให้ชัดให้ดูให้ชัดถ้าไม่แน่ใจถามพนักงานธกส.เราว่าควรจะใช้เลขที่บัญชีไหน นะครับ จากนั้นเมื่อเลขสิบสามหลักถูกต้องนะครับพื้นที่ถูกต้องเลขที่บัญชีธกส.ถูกต้องแล้วเราก็จะมีการคำนวณเงินชดเชยตามสิทธิ์นะครับซึ่งนำเรียนว่า ราคาเงินชดเชยเนี่ยคิดจาก ราคาประกัน ลบด้วยราคาอ้างอิงแล้วก็ไปคูณผลผลิตที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งผลผลิตแต่แต่ละตัวแต่ละช่วงเวลาก็แตกต่างกัน แม้แต่ข้าวเองนะครับพันธุ์ข้าวก็ได้เงินไม่เท่ากัน ข้าวเจ้ามะลิ หมื่นห้าพัน ข้าวเหนียว หมื่นสองพัน นะครับ บางคนก็บอกว่าเอ๊ะซื้อหวยจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะโครงการประกันรายได้เนี่ยเป็นการนำเสนอข้อมูลที่เป็นจริง ถ้าปลูกข้าว เจ้าก็บอกไปเจ้ามะลิก็บอกไปข้าวเหนียวก็บอกไป ข้อมูลที่เกิดขึ้นผลตามมาก็คือรัฐบาลก็จะได้หาแนวทางหามาตรการช่วยเหลือว่าเอ๊ะ ทำประกันรายได้แล้ว หมื่นสองพัน แล้วยังได้ไม่ดีอีกเราจะควรจะแก้ยังไง แต่บางคนก็มองว่าประกันรายได้ข้าวเหมือนซื้อหวยปีที่แล้วข้าวเหนียวต่ำปีนี้ขอแจ้งข้าวเหนียวเผื่อได้ราคาส่วนต่างเยอะไม่ใช่นะครับ ปลูกจริงแจ้งจริงแล้วมันจะเกิดผลดีในห้วงต่อๆไปรัฐบาลก็คงจะต้องหามาตรการมาช่วยเหลือนะครับอย่างเช่น ที่ผ่านมามีข้าวเหนียวของเชียงใหม่ตกต่ำนะครับซึ่งท่านก็ ร้องขอไปที่คณะ กรรมาธิการของสภาก็หามาตรการช่วยเหลือกัน นะครับเพราะนั้นพวกเราไม่ต้องตกใจนะครับว่าปลูกข้าวเจ้าแต่ไปแจ้งเป็นข้าวเหนียวเพราะคิดว่าปีนี้น่าจะได้ส่วนต่างเยอะ ปลูกอะไรให้แจ้งข้าวชนิดนั้นหัวใจสำคัญคือต้องจำให้ได้ว่า ตัวเราเองแจ้งช่วงการเก็บเกี่ยวช่วงไหน เพื่อนเราอาจจะแจ้งการเก็บเกี่ยวหนึ่งพฤศจิกางวดที่หนึ่งเขาก็จะได้เงินส่วนต่างไปถ้าถ้าราคาตลาดมันต่ำนะครับ แต่ถ้าเราแจ้งวันเก็บเกี่ยวเราเป็นวันที่สามสิบพฤศจิกายน นะครับ เงินส่วนต่างถ้าหากว่าราคาตลาดต่ำกว่า อ้างอิงนะครับเราก็จะได้ส่วนต่างไปแต่ถ้าราคาตลาดสูงกว่าเราก็ไม่ได้แต่สิ่งดีก็คือมันทำให้ราคาตลาดสูงขึ้น นะครับทำให้ราคาตลาดสูงขึ้นนี่ก็คือหัวใจของ ของงานประกันรายได้นะครับทีเนี้ย พอชดเชยคำนวณเสร็จแล้วเราก็จะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของพี่น้องเกษตรกรเป็นรายคน ไม่มีรับเงินสดนะครับไม่มีรับเงินสดหน้าเคาน์เตอร์แต่จะโอนเข้าบัญชีส่วนวิธีการจะถอนอาจจะถอนหน้าเคาน์เตอร์นะครับแต่ผมขอแนะนำว่าควรมีบัตร เอ ที เอ็ม นะครับในยุคโควิดอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปแออัดอยู่หน้าสาขามีบัตร เอ ที เอ็ม พาลูกหลานไปถอนให้อยู่ตรงเคาน์เตอร์นะครับก็สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ หัวใจสำคัญนะครับเราอยากจะบอกอย่างนี้ว่า ต้องมีบัญชีของตัวเองนะครับบัญชีต้องเป็นชื่อของเรานะครับแล้วก็บัตร เอ ที เอ็ม จำเป็นอย่างยิ่งที่จะใช้ถอนเงิน บางคนก็สะท้อนข้อมูลมาว่าโอ้ธกสอยู่เฉยๆก็ได้เงินเปล่าใบละสองร้อยใบละสี่ร้อย พ่อแม่พี่น้องลองคิดดูนะครับปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวัน เสียค่า เอ ที เอ็ม สี่ร้อยบาทเขาทำประกันอุบัติเหตุทำประกันหลายอย่างให้ด้วยเนาะเฉลี่ยแล้วไม่ถึงวันละบาท วันนี้หวยออกซื้อหวยไปเท่าไหร่แล้ว พี่เสื้อสีชมพู เลขแม่น้ำหนึ่งได้ตามไหมวันนี้ เจ็ดหกหนึ่งไม่ได้ตาม ไม่ได้ตามมากี่งวดแล้วครับเลขแม่น้ำหนึ่งเนี่ย ไม่เล่นหวยเลยโอ้ยสุดยอดครับ อันนี้สุดยอดมาก หวยอย่าไปเล่น นะครับ บุหรี่ สุราถ้าลดได้ก็ลด สิ่งเหล่านี้คือมันทำให้เงินของเรารั่วไหลออกไปจากภาระเศรษฐกิจครัวเรือนของเราเนาะเห็นไหมครับว่าแต่ละปีเราผลิตการผลิตภาคเกษตรเนี่ย เราได้เงินเท่าไหร่ มันก็ขึ้นได้ไม่เท่าไหร่ แต่มันจะเป็นค่าใช้จ่ายออกไปในการลงทุนเยอะเป็นค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเยอะ นะครับคนได้เงินเดือนเยอะไม่ต้องแสดงความยินดีแต่ให้แสดงความยินดีกับคนที่เขามีเงินเหลือเยอะ นะครับ พวกเราถึงไม่มีเงินเดือนแต่เราก็มีเงินปีใช่ไหมครับทีนี้ค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นแต่ละเดือนเนี่ยมาจากไหนเพราะนั้นต้องสร้างรายได้ให้เกิดเป็นรายเดือนรายวันให้ได้ กลุ่มข้างหลังเป็นตัวอย่างนะครับแปรรูปผลผลิตแทนที่จะขายข้าวเปลือกแทนที่จะขายข้าวสารท่านก็อาจจะทำเป็นข้าวสุกมานึ่งขายเป็นแพ็คเป็นกล่อง ในเซเว่นอีเลฟเว่นทำไมเขาได้ขายได้ นะครับเพราะนั้นเนี่ยนี่จึงเป็นแนวทางที่รัฐบาลยังเป็นห่วงและก็ให้ความช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องนอกจากฝั่งประกันรายได้แล้วยังมีงานมาตรการคู่ขนานอย่างเช่นถ้าเป็นข้าวก็เป็นโครงการชะลอข้าว ได้ประกันรายได้แล้วก็ยังมีสิทธิ์เข้าโครงการชะลอข้าวโครงการชะลอข้าวก็เป็นมาตรการของผอ.กฤษณาเป็นคนนั่งคิดให้กับธกส.นะครับว่าจะต้องชดเชยจากรัฐบาลลงมาช่วยเท่าไหร่ นะครับปีนี้ก็จะมีอีกนะครับที่ผ่านมาก็จะมี ค่าเก็บข้าวในยุ้งฉางถ้าครบตามกำหนดก็จะได้ตันละพันห้านะครับ ถ้าหากว่าช่วงที่จะขายข้าวข้าวตกต่ำก็จะมีงานระบายข้าว นะครับขายข้าวได้เท่าไหร่ ที่เหลือก้อนหนี้ที่เหลืออยู่รัฐบาลก็ช่วยให้นะครับเพราะนั้นตอนนี้โครงการระบายข้าวก็กำลังดำเนินการอยู่ นะครับเพราะนั้นเนี่ยในมาตรการของประกันรายได้ยังมีมาตรการของชะลอข้าวรวบรวมข้าวโดยสหกรณ์การเกษตรโดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ในหลักของสหกรณ์นะครับเขาบอกว่า รวมกันซื้อได้ถูกรวมกันขายได้แพงแต่พวกเราไม่ค่อยรวมกัน ผลิตได้ก็ขายพ่อค้าอย่างเดียวเพราะนั้นระบบสหกรณ์บ้านเราก็จึงไม่ค่อยเข้มแข็งเท่าไหร่ นะครับแต่ของเกาหลีของประเทศที่เขาเจริญแล้วเขาใช้ระบบสหกรณ์นะครับผมเคยไปไต้หวันหลายปีละ เป็นสหกรณ์เล็กๆมีโรงสีไม่ใหญ่เลยนะครับขนาดของโรงสีประมาณหอประชุมแห่งเนี้ย แต่เลี้ยงคนทั้งเมืองได้ นะครับเลี้ยงคนทั้งเมืองได้เพราะนั้นที่ผมจะนำเรียนเนี่ยคืออยากจะบอกว่า ภาครัฐโดยกรมการค้าภายใน เชื่อมกับกยทเชื่อมกับกรมส่งเสริมการเกษตรไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อมูลเรื่องของโครงการนี่ ช่วยเหลือเรื่องของรายได้พี่น้องเกษตรกรนะครับโครงการรวบรวมมันสำปะหลังนะครับ โครงการรวบรวมข้าวนะครับชดเชยสต็อกของผู้ประกอบการหลายอย่างมุ่งมาเอื้อให้กับพี่น้องเกษตรกรทั้งสิ้นนะครับเพราะนั้นไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องตกใจว่าเราผลิตข้าวแล้วมันจะไม่มีตลาดรองรับแต่ขอให้เราใช้วิธีการใช้มาตรการให้มันครบให้มันเป็นไปตามตลาดเนาะ ถ้ายังไม่อยากขายเพราะราคามันต่ำก็เก็บไว้ในหน้าตักตัวเองเก็บไว้ในยุ้งฉาง นะครับแต่ถ้าคิดว่าเออราคาเราพอใจแล้วก็ขายไป นะครับเพราะนั้นอย่างมาตรการยางพารานะครับของของเมืองเลยมียางพารา นะครับก็ขอให้ ศึกษาโครงการแล้วก็เข้าร่วมอย่างเต็มที่ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องตกใจว่าเข้าร่วมแล้วจะเสียเปรียบตรงนั้นตรงนี้ นะครับ ผลิตยางก้อนถ้วยนะครับ ผลิตยางแผ่นหลายๆตัวเนี่ยมันมีช่องทางเดินของมันเองนะครับพี่น้องต้องเลือกตัดสินใจเองว่าจะใช้แบบไหนแต่ผมอยู่ธกสมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เนี่ยผมมองว่าถ้าเราสามารถรวมกลุ่มกันได้ นะครับรวมกลุ่มกันได้จะเป็นเรื่องที่ดี เมื่อวานมีคำถามที่หนองคายนะครับว่าราคาปุ๋ยแพง รัฐบาลจะช่วยได้ยังไง ปุ๋ยเนี่ยเป็นเรื่องของการนำเข้าเนาะ แต่สิ่งหนึ่งที่ พี่น้องเราเคยทำมาแต่หลังๆก็หายไปคือเรื่องของการผสมปุ๋ยใช้เอง นะก็เราไม่อยากจะขี้โม้แต่ถ้าอยากลองทำผสมปุ๋ยใช้เองเนี่ยผมว่าให้เดินเข้าไปหาผอ.ธกส.ผู้จัดการธกส.หรือพนักงานเรา เรามีคำแนะนำให้ในการทำโครงการผสมปุ๋ยใช้เองซื้อแม่ปุ๋ยมาครับแล้วก็มาเรียนรู้เรื่องการผสมปุ๋ยง่ายๆแค่คลุกใส่แม่ปุ๋ยแล้วก็คลุกกัน ทุกวันนี้ราคาปุ๋ยมันแพงที่ห้าสิบกิโลกรัมเนี่ยแม่ปุ๋ยมันมีนิดเดียวแต่ส่วนที่ผสมคือส่วนของดิน เติมให้มันเต็มเข้าไปเองเพราะนั้นราคามันจึงแพงเพราะว่าเขาสั่งมาจากเมืองนอกแต่ถ้าเราใช้ปุ๋ยผสมใช้เองนะครับ บางครั้งมันก็ต้องใช้ภายในระยะเวลาที่กำหนดเพราะนั้นเนี่ย เรามีแต่ละหมู่บ้านอยู่แล้วเรามีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแต่ละกลุ่มอยู่แล้วเราอาจจะหารือร่วมกันนะครับว่าอ๋อหมู่บ้านนี้ขอให้เป็นหมู่บ้านผสมปุ๋ยใช้เองแล้วก็มีออเดอร์มีคำสั่งซื้อมาจากอีกหลายๆหมู่บ้านแล้วก็ผลิตให้ จะผลิตสูตรไหนต้องการสูตรไหนก็ผลิตให้หมุนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ภูมิลำเนาผมอยู่สกลนครเนาะแล้วก็มีหมู่บ้าน คำขาพนานิคมเขาก็เป็นหมู่บ้านศูนย์เรียนรู้ธกส แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว ไหว้กราบไหว้พิพิธภัณฑ์พระอาจารย์ฟั่นอาจารโลด้วยแถวนั้น มีโฮมสเตย์ด้วยแล้วก็ทำเนี่ยปุ๋ยผสมใช้เองด้วยปลูกผักอินทรีย์ด้วยนะครับเดี๋ยวนี้มันต้องเศรษฐกิจพอเพียงเหมือนในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านบอกอะครับเพียงแต่ว่าต้องดึงเรื่องตลาดมาเป็นกลไกสำคัญ เราจะใช้พอเพียงอย่างเดียวไม่ได้เมื่อวานผ่านไปเชียงคานนะครับ ทำมะพร้าวแก้วแต่ถามว่ามะพร้าวนี่มาจากไหนมาจากสมุทรสาคร แต่หลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านบอกว่า มีวัตถุดิบอะไรให้เอาตรงนั้นมาผลิตมาแปรรูป นะครับทีนี้เราทำมาด้วยความเชี่ยวชาญด้วยความชำนาญแล้วก็ไม่ว่ากันนะครับแล้วก็ก็ทำไปแต่ว่าในอนาคตในเมื่อเรามียางพารานะครับที่นี่มียางพารามีข้าวโพดมีข้าวหรือผลไม้อื่นๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นในจังหวัดเลยเนี่ยผมผมผ่านมาหลายจังหวัดผมไม่ห่วงเลย จังหวัดเลยเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวเนี่ย เขาจะมาเที่ยวบ้านเราแล้วก็เอาเงินมาชับจับจ่ายใช้สอยในบ้านเรานั่นก็แสดงว่าเราจะมีเงินมาใช้ในภาคเศรษฐกิจครัวเรือนเราละเพราะฉะนั้นการ ดำรงอยู่ของพี่น้องเกษตรกรของเมืองเลยไม่น่าห่วงนะครับ เงินประกันรายได้ทั้งห้าพืชเนี่ย ลงมาที่จังหวัดเลยนะครับ หกร้อยห้าสิบล้านบาท นะครับเป็นยางพาราซะสามร้อยกว่าล้านแล้วก็เป็นข้าวสองร้อยกว่านั่นก็แสดงว่า ผลผลิตหลักส่วนใหญ่มาจากยางพาราและก็เข้าร่วมโครงการนี้สมัยก่อนตอนที่ผมมาอยู่วังสะพุงเนี่ย ก็จะเป็นข้าวโพดเยอะ พอปลูกข้าวโพดแล้วก็เป็นการปลูกเลื่อนลอยเนาะ ป่าไม้ก็หายไปเยอะตอนนี้ป่าไม้กลับคืนมาแล้วจากยางพารานะครับจากผลงานของท่านผอ.โกศลนี่แหละ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของยางพาราช่วย เก็บกักน้ำนะครับฝนตกมาน้ำไม่ท่วมนะ นะครับฝนตกมาน้ำไม่ท่วมพื้นดินดูดน้ำไว้ซับน้ำไว้ทำให้น้ำอุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งเป็นปัจจัยในการผลิตพืชอย่างอื่นต่อๆไป นะครับเพราะนั้นผมยินดีด้วยครับที่สามารถเปลี่ยนจากข้าวโพดเป็นยางพาราทำให้มีป่าไม้เพิ่มขึ้นเยอะนะครับ เกษตรกรจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน กว่าครัวเรือนเนี่ยที่ได้รับผลประโยชน์จากโครงการประกันรายได้ทั้งห้าพืชเนี่ยนะครับ หากว่ายังผลิตจริงนะครับท่านก็ยังจะได้อีก นะครับเพียงแต่ว่าในเรื่องของเม็ดเงินซึ่งท่านผอ.กฤษณาท่านก็แจ้งแล้วว่าปีนี้มันต้องผ่านมติของครม.ให้ความเห็นชอบว่าจะจัดสรรเม็ดเงินมาเท่าไหร่ช่วงไหนซึ่งตรงนั้นก็ยังอยู่ในระหว่างดำเนินการอยู่ในระหว่างเข้าครม.เห็นชอบอยู่นะครับธกส.เราเองเมื่อครม.เห็นชอบแล้วเราก็จะนำเสนอกรรมการธกส.ให้ความเห็นชอบเพื่อรีบดำเนินการต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นในสิ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมดนะครับ นี่คือแนวทางการจัดการตลาดของพี่น้องเกษตรกรทั่วไปกับพี่น้องลูกค้าธกส.นะครับ นอกจากโครงการประกันรายได้แล้วนะครับรัฐบาลยังช่วยในเรื่องของการประกันภัยพืชผลด้วยนะ นะครับ มีใครได้เข้าร่วมโครงการประกันภัยข้าวนาปีบ้างครับ ยกมือขึ้นครับมีไหม อาจจะไม่รู้เพราะไม่ได้เสียเงินสักกะตัง นะครับ รัฐบาลช่วยส่วนหนึ่ง ธกสช่วยอีกส่วนหนึ่งเป็นเบี้ยประกันรายได้ข้าวนาปี นะครับ แล้วก็หากจะซื้อเพิ่มอันนั้นต้องจ่ายเองแต่ส่วนเกษตรกรรายคนที่ไม่ใช่ลูกค้าธกส อันนั้นรัฐบาลช่วยแต่ธกสไม่ได้ช่วยเพราะว่ายังไม่ได้เป็นลูกค้าผู้กู้ธกส ที่นั่งอยู่ในนี้มีใครยังไม่เป็นลูกค้าธกสบ้างครับลูกค้าผู้กู้ยกมือขึ้นนิดนึงครับ เป็นหมดแล้วโอ้ ขอจงภูมิใจนะครับผมนั่งอยู่เนี่ยผมยังไม่มีสิทธิ์เป็นลูกค้าธกสเลย เพราะเงินเงินรัฐบาลนี่เขาระบุชัดเจนว่าพนักงานธกส ไม่มีสิทธิ์เข้ามาใช้บริการเงินกู้จากธกส เราเตรียมไว้ให้สำหรับพี่น้องเกษตรกรเท่านั้น นะครับใครที่ยังไม่เป็น ลูกค้าธกสให้รีบเป็นซะ นะครับแล้วก็รีบเปิดบัญชีเงินฝาก ออมทรัพย์กับธกสเพื่อรองรับประกันรายได้ของรัฐบาล รัฐบาลมีมาตรการเยอะแยะนะครับซึ่งท่านวันนี้ท่านผอ.กฤษณา ด้วยเวลาจำกัดเนี่ยท่านพูดไม่หมดหรอกจริงๆมีเยอะนะครับ ช่วยเหลือมันสำปะหลังนะครับช่วยเหลือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ล่าสุดก็จับคู่ธุรกิจระหว่างผู้ประกอบการกับพ่อค้าแม่ขายอีกยุคโควิดเนี่ย ลูกค้าผู้ผลิตเราไม่รวยนะครับแต่คนรวยคือใครครับคือคนค้าขายประกอบอาหารแต่ก็ไม่ค่อยได้ขายอีก กระทรวงพาณิชย์ก็ได้ทำโครงการขึ้นมานะครับเดี๋ยวคิดว่าทางทางผู้บริหารของกระทรวงพาณิชย์ท่านก็คงต้องเล่าให้ฟังครับ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย เวลามันน้อยเนาะ นะครับ เอาไว้ฟังรายละเอียดกับทีมท่านผู้บริหารสาขาของผมกับทีมงานธกสในพื้นที่ได้เล่าในฟังอีกต่อหนึ่งแต่เราขอยืนยันว่า ข้อมูลต้องครบถ้วนถูกต้องนะครับ ทุกครั้งที่โอนเงินไม่สำเร็จเราจะส่งให้สาขาสาขาก็จะประสานกับเกษตรตำบลเกษตรอำเภอเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ครบถ้วนถูกต้องแล้วก็แก้ไขเงินโอนให้มันถูกต้องต่อไป นะครับในโครงการประกันรายได้ห้าพืชที่ธกสเราเข้ามานั่งร่วมโครงการก็จะมีประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ